ยวกันเว้ย เนี่ยอากงเข้ามาหาบ่อยนะเธอไปไหว้ตรงนั้นยัง
ยังจะไหว้อยู่
ไปไหว้ตรงนั้นของสุดยอด
ไหว้ท่านบ่อย
เหรอ
ที่อ่างศิลา
นี่อากง เนี่ยหิน300ยอดเนี่ยอากงเนี่ยเป็นคนนำมาที่นี่เกือบหมดเลยนั่นแหละ
ตรงที่เป็นเสา
นี่พวกเธอ มากันเองไม่มีใคร
สุ่มกันมา สุ่มกันมา บอกพระแม่อย่าพาหลงนะ
แม่โทษนะครับ แม่ <laughs> ขอประมาณโทษนะครับ
สิ่งมั่วซั่วเราสิ่งมั่วซั่วสิ่งมั่วซั่วเราสิ่งมั่วซั่วอากงเมตตาด้วยขอพลังแห่งจักรวาล หยินหยางเกิดขึ้น ความแข็งแรง ความสุขความเจริญธาตุสี่ดินน้ำลมไฟธาตุห้าทองบังเกิดขึ้นด้วยเถิน
สาธุ
โอ้ใช้ได้เวอร์ชันนี้
เสร็จแล้วครับ สีเลือดหมู
นะ
แดงเลือดหมู
เออใช้ได้ เอามาเลยลายๆก็ได้
ลายๆก็ได้เอา
อากงเมตตาด้วย
แม่นั่ง โทษนะแม่
ขอพลังทั่วทั้งจักรวาล หยินหยางเกิดขึ้น ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟธาตุทองเกิดขึ้นร่างกายแข็งแรงบารมีเต็มเปี่ยม เงินทองไหลมาเทมาสติปัญญาแหลมคมพ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยเถิน
สาธุ อันนี้จะมองไม่เห็น <laughs> เพราะมันลาย
ภาพมันลายภาพมันลายเอาเธอเอาเขาด้วยเหรอ
ผ้ามันลาย ทำไปต้องถวายเลย
หลวงพ่อ
อันนี้มากับใคร
มากับล่าม
กลุ่มนี้เหรอ
มากับ
ใช่
อ๋อสาธุ
องค์แม่ครับ พลเรือขับครับ พลเรือขับ
ดีมาก รู้ตารางเลยใช่ป่ะ อากงเมตตาด้วยเถิดลูกหลานต้องการ ความสุขความเจริญความแข็งแรงบุญบารมี ให้ธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟสมบูรณ์ธาตุทองธาตุเงินธาตุแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นสติปัญญาเกิดขึ้นบารมีเต็มเปี่ยมด้วยเถิน
สาธุ
ไปได้
แม่อีกสองคนนะ
มา สาธุ
หลวงพ่อวันที่3งานอะไรคะ
วันที่3งานเจ้าจีนโดยตรง
บวงสรวง เจ้าจีน
บวงสรวง
พวกเธอมีใครรู้จักเรื่องการจัด
พิธีกรรม
ไหว้เจ้าจีนบ้าง อันนี้พระแม่เขาเคยบอกนี่ว่า วันที่20หรือกว่าไม่ใช่20 30ใช่ไหม
30สิ้นเดือนจะมีคนมาเสนอตัว
ไหนยกมือได้ใครไหนรู้เรื่องการไหว้เจ้าจีนบ้าง
พิธีกรรมอะครับ
พิธีกรรมการไหว้ หาใครรู้บ้าง
แม่ขอโทษนะครับ
พวกเธออยู่ศาลเจ้ากันนะป่ะ อากงไทยเสียงเหล่ากงเหล่าจื้อปรมาจารย์ สิ่งมั่วซั่วเหล่าสิ่งมั่วซั่วสิ่งมั่วซั่วเหล่าสิ่งมั่วซั่วสิ่งมั่วซั่ว ประทานพรด้วยเถิดธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ ให้สมบูรณ์แบบธาตุทองธาตุแห่งเงินแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยปัญญาสติปัญญาแหลมคมบารมีเต็มเปี่ยม ให้มีฤทธิ์มีเดชให้เป็นผู้มีความศักดิ์สิทธิ์โปรดสัตว์ด้วยบารมีที่สะสมไว้จงเต็มเปี่ยมโดยเร็วพลันด้วยเถิด พระแม่เมตตาแล้วพระแม่ทรงโปรดแล้ว สาธุสาธุสาธุ อากงมีส่วนร่วมด้วยตามนี้
แม่
มา
อันนี้เข้มมากแสงเพราะว่า ผ้ามันซึมมันเลยมันอยู่ที่ผ้าเนื้อผ้าด้วย
บรรดาลูกหลานสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แม่ก้มนิดนึงแม่ขอโทษนะครับ
ทั่วทั้งจักรวาล สาธุอากง ไทยเสียงเหล่ากุ้งกง ปรมาจารย์เต๋า เหล่า จื้อ ผู้รู้ดินฟ้าอากาศ ดวงดาวและจักรวาลขออากงเมตตาลูกหลานด้วยประทานพลังอันศักดิ์สิทธิ์ ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ บังเกิดขึ้นธาตุทองความมั่งคั่งร่ำรวยสติปัญญาบารมีเต็มเปี่ยมมีฤทธิ์มีเดชเป็นผู้เข้าถึงความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในองค์ในร่างนี้จงได้รับบุญรับกุศลได้รับพลังงานรับบารมีบังเกิดขึ้นณการบัดนี้เถิด พระองค์มาแล้ว สาธุ
นะโมกวงซืออิมพอสักนะโมกวงซืออิมพอสักนะโมกวงซืออิมพอสัก
สาธุ สาธุญาณบารมีเต็มเปี่ยมแล้ว สาธุสาธุสาธุ ญาณบารมีพระแม่เจ้าเต็มทั้งจักรวาล ขอพรเร็วด่วนเลย
ขอให้ทุกๆคน ที่มีทุกข์ร้อน จงพ้นจากอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง
วาระนี้เป็นวาระของพระโพธิสัตว์
ทุกคน สิ่งใด ขอให้สมความปรารถนา ครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย หมดเคราะห์เสนียดจันทร์
ขอน้อมรับพรพระแม่นะเจ้าค่ะ
ได้สำลิดผลด้วยเถิด
สาธุพระแม่ทรงพระเจริญ พระแม่ทรงพระบารมีอันสูงสุด พระแม่ทรงพระเจริญ พระแม่ทรงพระเจริญ สาธุพระแม่ทรงพระบารมีสูงส่งทรงพระเจริญ สาธุพระแม่มาเมตตาพลังทั่วทั้งจักรวาล เสด็จมาแล้ว โปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดร่างโปรดสรรพสัตว์แล้ว สาธุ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  สาธุสาธุสาธุพระแม่ทรงพระเจริญ พระแม่ทรงพระ เกษมสำราญ บารมีพระแม่เต็มเปี่ยมด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุ ดีมากพ่อแม่มา โปรดเธอ
มาแล้วไม่ยอมหยุดสั่นหรอก
อะไรนะ
มาแล้วไม่ยอมหยุดสั่นครับแม่เขาสั่นอยู่
เหรอ
แม่กลับไปเถอะ
พลังงานเยอะ
พอแล้ว
ได้แล้ว สาธุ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  สาธุอ้าวทรงพระเจริญ สาธุสาธุสาธุ ญาณบารมีทั่วทั้ง
ว่าแล้วว่าไม่เชื่อ
ญาณบารมีทั่วทั้งจักรวาลของพ่อแม่เสด็จมาณสถานที่แห่งนี้
ไม่เคยลงที่ไหนลงที่นี่
สาธุ อากงเมตตาแล้วพวกเธอสบายแน่นอน
อุตส่าห์ไปเอามาเช่ามาจาก
บอกให้ไอ้คนที่เจ้าแม่ทับทิมอ่ะ
หลวงพ่อถ้าส่งไปให้เพื่อนแล้วถ้าเกิดเขา
เฉยก็เฉย
ใช่ ถ้าเกิดแล้วถ้าใช่แล้วทำไงอะคะ
เขา เดี๋ยวเขามาเองอ่ะ
เขาเห็นแล้วเขาจะถ้าเขาสัมพันธ์กับที่นี่
เขาอยากมาเอง
แล้วเราต้องมาติดต่อไหมหรือยังไง
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
คือเธอเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวเธอเขาจะพาเขามาเองนั่นแหละ
เขาจะอยู่ไม่ติดหรอก ถ้าเห็นถ้าใช่
ก็ต้องลองดูเนาะ
จ้ะ
ส่ง